สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hidden Moon Reader Channel นะคะ วันนี้เจนก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับคลิปรีวิวไพ่นะคะ และไพ่ที่เจนจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ ไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเจนก็ไปซื้อตามมาแล้วนะคะ โดยที่เจนซื้อทั้งหมด2สำรับนะ เจนซื้อชุดที่เป็นสีฟ้าและชุดที่เป็นสีชมพู ที่เขาหวีดกันน่าจะเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งมันยังมาไม่ถึง แต่ว่าเมื่อเช้าเนี้ยค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ Fresh นะคะ เขาก็นำพัสดุมาส่งเจนเรียบร้อยนะคะ แล้วเจนก็เปิดออกมาแล้วนะคะ เพื่อเช็คความเรียบร้อยของไพ่นะคะ เจนก็เลยถือนิมิตอันดีนะคะ เอามารีวิวให้กับคนที่สนใจไพ่ชุดนี้นะคะ ก็คือ Gold Foil Tarot นั่นเองนะคะ ก็ สิ่งที่เจนได้มานะคะ ก็จะมีกล่องไพ่นะคะ กล่องไพ่เขาอะไม่ได้แบบกิ๊กก๊อกเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นกล่อง PVC นะคะ คือไพ่เป็น PVC กล่องก็มีความเป็น PVC นะคะ ก็คือแต่ตอนเปิดอะมันอาจจะเปิดยากนิดนึงนะคะ ในครั้งแรกที่เปิด ถ้าเปิดอย่างเงี้ยมันจะหลุด มันจะแบบมีสิทธิ์ที่จะเด้ง ถ้าใครที่ได้ไพ่มาใหม่นะคะ แล้วอยากจะเปิดกล่องเจนแนะนำนะ ครั้งแรกคุณบีบอย่างนี้นิดนึง แล้วเอานิ้วอะ สอดไป แล้วเปิดนะมันจะไม่ขาดแน่นอน เพราะว่ามันเป็น PVC เพราะว่าครั้งแรกอะไพ่มันจะอัดแน่นอยู่ข้างในใช่ไหมคะ มันจะทำเวลาดึงอย่างเงี้ย มันจะดึงยากเพราะด้วยความว่าเขามีความเด้งของ PVC นะคะ แนะนำว่าบีบออกมานิดนึง แล้วกดลงไปนะคะสำหรับคนที่ซื้อตามนะ เราได้มาใหม่ อันนี้เป็นคำแนะนำในการเปิดไพ่นะคะ เปิดกล่องไพ่อะ เราก็จะเห็นนะคะ มีอยู่3อย่างนะคะ3องค์ประกอบก็คือกล่องแล้วก็มีคู่มือนะคะ คู่มือเขาก็จะเป็นคู่มือแบบสั้นๆนะคะ เขาจะเป็น keyword สั้นๆเกี่ยวกับไพ่แต่ละใบนะคะ ก็จะมีไพ่ชุดใหญ่ แล้วก็มีไพ่ชุดเล็กนะคะ แล้วก็มีการวางไพ่แบบ Celtic Cross อย่างเดียวมี spread เดียวนะที่อยู่ในคู่มือนี้นะคะ จบแล้วนะคะ กับกล่องและคู่มือเรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่า อันนี้ก็ Gold Foil Tarot นะคะ เขาจะเป็นไพ่ที่เปิดอยู่หน้าแรกเลย แล้วก็อันนี้คือหลังไพ่นะคะ ก็มีความเล่นแสงแวววาวมากนะคะ ชุดเนี้ยที่เจนสนใจเพราะอะไรไหมเจนอยากเอามาทำคอนเทนต์นะคะ แบบ การอ่านพลังงานไพ่นะ แบบในบ้านดำบ้านแดงบ้านอะไรต่างๆนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเล่นแสงได้ดี เวลามันกระทบแสงไฟอย่างเงี้ยมันน่าจะสวย อันนี้เขาก็จะเป็นเกี่ยวกับเกริ่นเกี่ยวกับไพ่ เขาก็จะบอกว่าไพ่นะคะ มีทั้ง องค์ประกอบที่เป็นสัญลักษณ์และ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีสัญลักษณ์ให้เราค้นหา แล้วก็ให้ใช้จินตนาการใช้แบบสัญชาตญาณของเราช่วย เขาบอกว่าอะไรก็ตามนะคะ keyword อะไรก็ตามที่ไพ่ใบนี้เขาปรากฏในหน้าไพ่อะอารมณ์ว่าเขาจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเจนจะบอกก่อนนะว่าไพ่เขามีความลื่นมากทุกตอนที่เจนเปิดไพ่นะคะ หรือว่าแกะไพ่ออกมาทุกคน อย่าพยายามจับแบบนี้นะคะ หรือถ้าจะจับแบบเนี้ยให้บีบให้แน่นๆ เพราะไพ่เขาลื่นมาก หรือว่าถ้าปลอดภัยนะคะ จับแบบนี้ค่ะ เนี่ยแค่เนี้ยมันยังจะลื่นออกจากมือเจนเลยนะคะ จับแบบนี้ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น PVC แล้วเขาเป็นแบบเงาแบบอย่างเงี้ย มันจะลื่นมาก อันนี้เป็นจะถือว่าเป็นข้อเสียไหม เจนมองว่ามันยังไม่ขนาดนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าไพ่เขาก็จะเป็นหน้าไพ่แบบ Rider Waite ปกติเลยนะคะ แต่ว่าในความเป็นไพ่ที่มันเป็นแบบแนวเล่นแสงอย่างเงี้ย เรื่องโทนสีของเขาอะมันอาจจะ drop ลงไป แต่ว่าแสงและเงามันจะเข้ามาแทน อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไพ่หน้าไพ่แบบ Rider Waite ปกติเลยนะคะ ถ้าคนที่ไม่ชอบสีฟ้าอาจจะสีทอง เขาจะมีสีทอง สีดำ สีฟ้า สีชมพู แล้วก็มี rose gold นะคะ จริงๆ น่าจะมีอีกหลายสีเลย เจนไม่แน่ใจ แต่ว่าสีหลักๆที่เจนเจอก็ประมาณนี้สามใบแดงมีทอนนะคะ ทอนเยอะด้วย ไม่ต้องไปหาแบบสำรับละพันให้ปวดหัวนะคะ มันไพ่มันหาง่ายมาก search ก็เจอ เดี๋ยวเจนจะปัก แปะลิงก์ให้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่สนใจนะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูโทนสีพอดีว่าข้างๆกันเจนมีไพ่สำหรับ โปรดของเจนนะคะ อันนี้ก็คือ Radiant Waite นั่นเองนะ เราจะมาดูนะคะว่าถ้าสมมติเป็นเกี่ยวกับเรื่องโทนสีนะคะไพ่ที่มันเป็นแบบโฮโลแกรมแบบเนี้ย มันอาจจะถูกลดทอนเรื่องสีไป แต่เห็นปะมันจะมีแสงและเงาเข้ามาแทนนะคะ ซึ่งจริงๆ แสงและเงาของไพ่อะถ้าคนที่อ่านไพ่สายพลังงานนะ น่าจะชอบอ่ะชุดนี้ แล้วสองมันมีความแบบเวลาที่เราเปิดในสถานการณ์จริงแบบเปิด spread ไพ่อย่างเงี้ย มันน่าจะมีความแบบว่าวับแวบแวมแวมเขาเรียกว่าอะไรอะแบบแวววาวนะคะ เป็นกิมมิคที่น่าสนใจ อันนี้ก็จบแล้วนะสำหรับไพ่ชุดใหญ่นะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ไพ่ชุดเล็กนะคะ แต่ถามว่าความคมชัดมันอาจจะไม่ได้คมชัดมาก เพราะเจนมีความรู้สึกว่าไพ่มันมีความแบบเหมือนเป็นสองมิติสามไม่ถึงกับสามมิติอะมันมีแบบความแบบพลิกไปเป็นมิติปลายๆ เพราะฉะนั้นแบบว่าหน้าตัวละครนะ หรือว่าแบบรูปหน้าไพ่อะที่เป็นบุคคลอะมันจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าดูแบบในองค์ประกอบในหน้าไพ่มันก็ถือว่ามันค่อนข้างครบถ้วน และอย่างที่สำคัญราคาเขาจับต้องได้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นมีไพ่นะคะ น่ารักน่ารักสักชุดอ่ะ ที่ราคาไม่แรงมากนะคะ เป็นราคาที่ มีความรู้สึกว่าอ่ะมันสมเหตุสมผลนะสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นศึกษาไพ่หรือว่าแบบอยากจะมีไพ่ชุดแรก หรือแบบอยากจะได้ไพ่ที่แบบราคาไม่แรงแล้วรู้สึกว่าเออมันดีต่อใจนะ ด้วยความที่ว่าสเปคเขาอะมันเป็น PVC นะคะ ถ้าดูในรายละเอียด description ของสินค้า เขาจะบอกว่ามันเป็น PVC ซึ่ง PVC เขาก็จะมีความทนน้ำทนทานในระดับหนึ่ง แต่ว่า PVC จะมีความลื่น และ PVC มันจะดูบางนะคะ เพราะฉะนั้นแบบบางคนที่แบบติดไพ่หนาอาจจะไม่ชอบ หรือบางคนที่ไม่ชอบไพ่ที่มันลื่นมาก ก็อาจจะไม่ชอบ PVC นะคะ แต่ถ้าถามว่า PVC ทนไหมทน และ PVC มันเป็นไพ่ที่แบบว่าเราไม่ต้องทนุถนอมมากเท่าไพ่กระดาษ นะคะ แต่เกี่ยวกับการทนความร้อนอะไรเงี้ยไม่แน่ใจ จริงๆก็ไม่มีใครเอาไพ่ไปทำอะไรกับความร้อนหรอกนอกจากเจนหรือว่าเจนจะเล่าอะไรให้ฟัง <laughs> ว่าเจนอะทำไพ่ไหม้ไปชุดหนึ่งนะคะโดยการที่ว่าเจนอะเป็นคนที่อ่านไพ่แล้วชอบมีเทียนมี prop อยู่ข้างๆนะคะแล้วเหมือนว่าเจนคงแบบไพ่มันเผลอไปอยู่ใกล้เทียนนะคะแบบมันไม่ได้โดนความร้อนโดยตรงนะแต่ควันจากเทียนอะเขาขึ้นมาบน หน้าไพ่นะคะมันก็เลยทำให้ไพ่อะมันกรอบไปใบหนึ่งนะคะก็คือไพ่คชานันนั่นเองนะคะคือไพ่ที่แบบว่า ชอบนะคะ มากนะคะแล้วก็หยิบมาใช้บ่อยแล้วก็ทำไหม้ไปนะ แต่ว่าตอนนี้เจนซ่อมไพ่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบร่องรอยของแบบความกรอบของไพ่อยู่นะคะ ซึ่งก็เสียดาย แต่ว่า ก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่คชานันกล่องเขียวนั่นเอง อันนี้นะคะก็ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความร้อนก็ไม่แนะนำอย่าอ่านไพ่จริงๆอ่ะอย่าหาทำเหมือนเจนนะแบบไปอ่านไพ่ใกล้แสงเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่ระวังนะหรือว่าถ้าจะอ่านไพ่แบบชอบจุดเทียนจริงๆนะก็คือก็อาจจะต้องวางไว้แบบไกลๆแล้วแบบว่าระวังนิดนึงนะคะอย่าให้เขาอยู่ไกลกันมากนะปลอดภัยไว้ก่อน นะอันนี้ก็จะเป็นไพ่ชุดเหรียญนะคะ อย่างที่บอกไปว่าบุคคล องค์ประกอบแบบหน้าตาของตัวละครหน้าไพ่อาจจะไม่ได้มีความชัดเจนมากนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่ไม้เท้า เวลาที่เจนทำคลิปรีวิวไพ่อาจจะพูดเยอะนิดนึงนะคะแบบเหมือนคลิปแบบชวนเมาท์มอยนะคะในขณะที่แบบว่าให้ทุกคนดูหน้าไพ่เจนก็จะชวนคุยไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็น6ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้า8ไม้เท้า มันอาจจะไม่ได้ดูแบบพลังงานของ8ไม้เท้ามันจะไม่ได้ดูแบบพุ่งมากแต่ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนแนวของกระดาษ มันจะดูแบบพุ่งไหมอ่ะคือแบบพาไพ่8ไม้เท้าของ Rider Waite บางสำรับมันให้ความรู้สึกเหมือนว่าแบบมันไม้มันพุ่งออกมาค่ะอาจจะด้วยแบบว่าฉากหลังไพ่เขาจะทำเป็นแบบเป็นลมเป็นแบบเหมือนมีเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยแต่อันนี้คือมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์มากเขาน่าจะแบบเป็นข้างหลังเป็นเรียบๆแล้วเล่นเขาเรียกว่าอะไรเล่นความเงาของไพ่ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่78ใบ เดี๋ยวเจนจะเล่นอะไรให้ดูจริงๆอ่ะเจนอ่ะลองเล่นมาแล้วรู้ป่ะ การกรีดไพ่หรือสับไพ่นะคะ อาจจะต้องประคองให้ดี เดี๋ยวคอยดูนะ เจนจะไม่ได้แบบกรีดไปจนถึงสุดแถวนะ เจนแค่ตวัดเบาๆ เอาใหม่ <laughs> คือชอบเล่นอ่ะไพ่ที่เป็น PVC เห็นป่ะตวัดเบาๆเขา แรงขนาดนี้เลยนะ เพราะว่าเขาลื่นมากนะคะ ลองดูเจนไม่ได้ขยับข้อมืออะไรมากนะคะ เจนแค่ตวัดเบาๆนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ลื่นนะคะ การจับไพ่ต้องจับให้ดี คือเจนลองจับแบบนี้แล้ว ถ้าเจนจับแล้วเจนไม่กดนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะไหลนะคะ เพราะฉะนั้นกดให้แน่นนะคะ หรือว่าถ้าแบบกลัวจับแบบนี้ ส่วนวิธีการสับไพ่นะคะ เจนมีความรู้สึกว่าลื่นแน่นอน อาจจะต้องสับเป็นมุมนี้ เพราะถ้าสับแบบนี้นะคะ มันมีโอกาสที่จะตกได้สูงมากถ้าเราไม่ระวังนะคะ เพราะฉะนั้นการสับไพ่ที่เป็นแบบนี้ ถ้าเราเป็นสายชอบสับไพ่เจนว่าเหมาะวางแบบนี้ แล้ววางมือแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ต้องเทข้างไม่ต้องเทลงนะคะ เพื่อว่าเวลาเราสับไพ่มันจะไม่พลาดนั่นเองนะคะ เพราะว่าเนี่ยขนาดเจนสับนะ ถ้าเจนแบบเสียสมาธินะคะ ไพ่ไหลนะ ลื่นมาก ไพ่มีความลื่น เนี่ยขนาดสับเนี่ยไอ้ที่อยู่ข้างบนมือเนี่ยยังอยากจะลื่นออกมานะคะ เพราะฉะนั้นแบบถ้าใครเป็นสายแบบ dropping card อะ <laughs> น่าจะ drop มากกว่า1ใบนะคะ แบบเป็นไหมแบบบางที dropping card แบบการ์ดที่หล่นออกมาเราก็จะหยิบมาอ่านใช่ไหมคะเนี่ยเจนจับเจนต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขามีความลื่นแต่ถามว่าตอนกรีดโอ้โหมันนะคะ ยังลื่นเห็นไหมขนาดแบบกรีดเบาๆนะคะ ยังลื่นมากเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ชอบไพ่ลื่นนะคะ อาจจะต้องคิดหนักแต่ว่าด้วยราคาของเขาอะ ซื้อเหอะ <laughs> แบบเอามาเก็บหรือเอามาเล่นแบบ ทำคอนเทนต์เล่นอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นสายสะสมไพ่นะคะ เจนว่าเขาสวยดีนะ ถ้าแบบสมมติว่าแต่ลื่นอะลื่นจริง แล้วมือเจนเล็กด้วย เห็นไหมลื่น เหมือนสนุกอยู่คนเดียวนะคะ แบบไม่เคยมีการรีวิวไพ่ไหนสนุกเท่าชุดนี้มาก่อนเลย เพราะมันลื่นมากนะคะ มันเล่นสนุกมาก เดี๋ยวเจนจะลองตัดไพ่อีกรอบ เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยมันลื่นจริงๆนะคะ สนุกไหมสนุกแหละแต่ลื่นนะคะ อันนี้ก็แบบว่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่า เวลาที่ตัดไพ่สับไพ่อาจจะต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะหลุดจากมือเราตลอดเวลาด้วยความลื่นของเขาเนอะ อันนี้เดี๋ยวจะลองประคองนะคะลองดูถ้าสมมติว่าแบบเราเอามาดูไพ่หรือว่าแบบทำ pick a card นะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณไหนนะคะ เนี่ย เวลาเขามาวางเรียงกันนะคะ มันก็จะมีกิมมิคประมาณเนี้ย สมมติแบบเวลาเราทำคอนเทนต์อย่างเงี้ย แล้วเราแบบหยิบไพ่ขึ้นมาพูดทีละใบอ่ะ เวลาเขามีความแบบเล่นแสงอะเจนว่ามันสวยนะคะ แบบทุกคนคิดว่าสวยไหม ถ้าทุกคนคิดว่าสวยก็จัดมาสักชุดนะคะ 300 มีทอนนะคะ ไม่ต้องไปแบบ ไป pre-order หรือว่าไปอะไรให้มันปวดสมองนะคะ อ่ะนี่ โหเห็นไหมเขาแบบมีความแบบอ่านแล้วแบบวิบวับถ้าสีชมพูมานะคะสายแบบคนรักสีชมพูน่าจะชอบอ่ะ แต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวสีชมพูมาเดี๋ยวเจนจะทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นสีฟ้าเผื่อใครแบบชอบไพ่สีฟ้าอยากจะซื้อตามนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสีทองหรือเป็นสี rose gold ก็น่าจะสวยอ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวซื้อให้ครบทุกสีนะคะ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะในการดูในการแบบว่าเปิดหน้าไพ่ให้ดูอะสมมติว่าแบบเราลองมาเปิดดูแบบเจนจะไม่อ่านไพ่นะสมมติแบบสับไพ่แล้วแบบลูกดวงถามอารมณ์แบบลูกดวงถามนะคะโอ้เปิดเลย3ใบเป็นไงสวยสวยสับแล้วแบบถ่ายรูปหน้าไพ่ให้ลูกดวงดูนะเจนว่าสวยนะ แบบเจนว่าถ้าใครชอบก็คือชอบไปเลยถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะอาจจะแบบบางทีถูกใจเรามันอาจจะไม่ได้ถูกใจคนหมู่มากนะแต่เรามีความสุขแบบเนี้ยเปิด พี่กระพาร์ทนะคะเปิดไปเล่าเรื่องไปนะคะ น่าจะสวยน่าดูถ้าเป็นเจนรู้ว่าเจนอยากจะทำยังไงเจนอะอยากจะเอาซื้อมาสัก4สีนะคะแล้วก็เลือกแบบ4สีมารวมกันนะคะอาจจะแบบว่าไพ่ถ้วยเอาสีฟ้าไพ่แบบธาตุดินอะไพ่เหรียญใช้สีทองแล้วก็เอา rose gold ไปใช้สีอะไรเอา rose gold ไปใช้สี แบบพวกธาตุไฟไพ่ไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่ที่เป็นดาบอย่างเงี้ยใช้เป็นสีทองโอ้โหเป็นไงคิดเยอะ <laughs> นะคะแล้วก็เอามาผสมกันนะคะมั่วไปหมดเลยอันนี้คือแบบเป็นความคิดส่วนตัวนะคะใครจะแบบทำตามก็ได้นะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงอันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิว unbox ไพ่นะคะชุดนี้เดี๋ยวเราจะลองกรีดให้ดูนะคะเนี่ยมันลื่นมากเพราะฉะนั้นเวลาสับจับนะคะจับดีๆเจนว่าแนะนำเจนก็ยังแนะนำนะคะจับแนวนี้ดีกว่าสำหรับคนที่แบบว่ากลัวไพ่จะหลุดมือแล้วหายนะคะ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวไพ่ Gold Foil Tarot นะคะถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวเจนจะแปะคลิปแปะลิงก์ไว้ให้ตรง description แล้วกันนะสำหรับการรีวิวไพ่ในวันนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้า สมมติว่าแบบอยากได้ไพ่สักชุดนึงอันนี้แอบขายของนิดนึงนะคะขอท้ายคลิปนะคะ สมมติแบบอยากได้แบบ อยากเริ่มเรียนไพ่ทาโร่นะคะแบบมีไพ่แล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหนก็เรียนกับเจนก็ได้นะคะตอนนี้เจนก็ทำคอร์สออนไลน์ไพ่ทาโร่แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นคอร์สที่สามารถเรียนได้ตลอดนะคะเจนจะไม่ลบ เนื้อหาของคอร์สนะก็แล้วในคอร์สเจนก็จะมีเอกสารประกอบการเรียนเป็น PDF นะคะให้อยู่ในคอร์สก็คือสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นเก็บได้นะคะหรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากเรียนเป็นคอร์สออนไลน์นะอยากเรียนแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกพัฒนาแบบว่าเป็นสไตล์ส่วนบุคคลนะคะเจนก็มี private เหมือนกันนะเจนก็สอนไพ่ทาโร่ทั้งแบบออนไลน์และ private เนอะเพราะฉะนั้นนะคะในคลิปนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะใครสนใจนะคะซื้อตามซื้อเลยค่ะราคาถูกและดีนะคะรู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะคะกับ เงินที่เราจ่ายไป เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจสีฟ้าก็ซื้อเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากรอดูสีชมพู เดี๋ยวเจนจะมาทำคลิปให้เจนขอรอรับสินค้าก่อนคิดว่าน่าจะไม่เกินวันสองวันนี้อาจจะเห็นคลิปที่เป็นการรีวิวไพ่สีชมพูตามมานะคะ ก็ถ้าใครถูกใจนะคะ เนื้อหาคอนเทนต์นะ อยากจะแบบว่าดูคลิปสอนไพ่รีวิวไพ่ไปเรื่อยนะคะ ก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดเหอะนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย